นี่คือโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ น้องอาร์ตี้ นี่แหละ ประโยชน์ของเขื่อนส่วนหนึ่ง ก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าไง นอกจากจะใช้ในเรื่องของการเกษตรแล้วก็มีเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ
น้องอาร์ตี้จะพาไปดูอันนี้นะครับ
อะไรนะ
นั่นคือน้ำวนนะแล้วน้ำก็ไหลลง
ก็มาโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าไง ไหนอาร์ตี้กระแสน้ำวนตรงไหน
จะพาไปดูนะ
โอ้เห็นแล้วนั่นน่ะ กระแสน้ำวน จุดที่น้ำไหลลงไปโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าไงอาร์ตี้ นี่น้ำวนตรงนี้ จากนั้นก็จะมาโรงงานที่โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า
คือตรงนู้นครับ
นี่เนี่ยจุดนี้เนี่ย นี่แหละ กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากโรงไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์ก็จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้กัน เนี่ยโรงโรงไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น